โอ้ยแม็กซ์ซารอนยังแย่งไม่ได้ครับผม อยู่ที่ซงฮึงมินซงฮึงมินเปิดตรงนี้เออร์ลิงฮาแลนด์ได้ โอเค สวัสดีครับผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G4U นะครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม FIFA 20 Manager Mode 4K Story ใน part ที่ 28 นะครับผม โอเคครับ วันนี้เปิดมานะครับผม เราจะต้องไปเยือนทางด้านของ Sunderland นะครับผมที่ Stadium of Light นะครับผมในเกมฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพนะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยครับผมมาดูตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับตอนนี้ salford city นะฮะเล่นมาแล้ว 7 นัดนะครับผมคุณผู้ชมชนะทั้งหมด 7 นัดรวดเลยมี 21 คะแนนตามมาด้วยเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่ 18 คะแนนนะฮะแล้วก็นอริชซิตี้นะครับผมอันดับที่ 3 ก็ 18 คะแนนร่วมเหมือนกันครับผม อันดับที่ 4 มาเป็นทางด้านของ Nottingham Forest ที่ 17 คะแนนนะครับผมคาร์ดิฟซิตี้ตอนนี้ตกมาอยู่อันดับที่ 5 แล้วครับผมที่ 16 คะแนนนะฮะส่วนซันเดอร์แลนด์นะครับผม 7 นัดนะครับผมชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ถึง 4 นะครับผมมี 9 คะแนนครับผมคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปดูแมตช์นะครับผมเอาตามคอมเมนต์ท่านหนึ่งเลยนะครับผมที่เขาเคยขอมาว่าอยากดูมูลค่านักเตะนะฮะก็อย่างที่เห็นเลยครับผมนักเตะที่แพงสุดในทีมของผมตอนนี้คือเตียโกอามาดาที่ 39 ล้านนะครับผม คนที่2นะฮะก็จะเป็นเมสันกรีนวูดนะครับผมอยู่ที่ 33 ล้านนะครับผมซึ่งถือว่าเพิ่มมาถึงตั้ง 13% เลยนะคุณผู้ชมโหดอยู่เหมือนกันนะทางด้านเมสันกรีนวูดเนี่ยอันดับที่ 3 นี่ครับคนนี้สุดยอดแล้วครับผมทางด้านของโจเซฟเคลฮาร์นะผมตอนนี้ค่าตัวนี่ value ตามตลาดไปที่ 30 ล้านแล้วนะครับผมซื้อแกมาตอนนั้นยังอยู่ที่ประมาณ 500,000 ยูโรเท่านั้นเองนะคุณผู้ชม คนที่ 4 นะฮะเป็นมิเคลโอลิเซ่คนนี้ก็พอกันเลยครับ22 ล้านตอนแรกผมก็ซื้อมาประมาณแค่ 600,000 เองฮะถือว่ามูลค่าเพิ่มขึ้นมากดีนแอนเดอร์สันมาเป็นอันดับที่ 5 นะฮะตอนนี้ค่าตัวกันอยู่ที่20 ล้าน5แสนยูโรครับผมเราซื้อกันมาประมาณ 17 กว่าล้านนะครับผมคุณผู้ชมโอเคครับเปิดคลิปมาแบบนี้ผมขอจัดเป็นผู้เล่นชุดตัวจริงชุด A นะครับผมในการเจอกับซันเดอร์แลนด์นะฮะโอเคจะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวไปรับชมกันในแมตช์ได้เลยครับผมโอเคครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนาม Stadium of Light นะครับผมบ้านของเจ้าแมวดำซันเดอร์แลนด์นะฮะวันนี้แมวดำจะเจอกับสิงห์ดำนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะเป็นใครจะเป็นหมู่ใครจะเป็นจ่านะฮะวันนี้คุณอยู่กับเดเร็กเลแล้วก็ลีดิกสันนะฮะส่วนภาษาไทยคำบรรยายโดยเสียงแหบนิดหน่อยก็ผมคือ G4U นะฮะช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะฮะน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ความห่วงใยจาก G4U นะฮะออกไปข้างนอกไงก็ต้องระวังระมัดระวังตัวให้เหมือนเดิมนะครับผมส่วนอยู่บ้านก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆนอนให้เพียงพอนะฮะจะได้ไม่ป่วยกันนะครับผมคุณผู้ชมดูแลสุขภาพกันดีๆครับผมโอเคฮะวันนี้โอ้โหจับภาพมาที่ดีนเดอร์สันว่ะมาครับผมเริ่มมาแล้วเป็นทางด้านโจเซฟเกียวฮาร์ครับผมใช้พลังแห่งตูดครับผมโอ้โหหนาจริงๆครับตูดแห่งกัปตันบอลมาที่เมสันกรีนวูดครับผมกรีนวูดล็อกมาสวยให้กลับไปมิเคลโอลิเซ่สวยมากลูกนี้มิเคลโอลิเซ่ให้ไปแฮร์รี่เขาเล่นล็อกมาหนึ่งทีลูกนี้ล็อกกลับมาโอ้โหดึงแจ็คแบ็กกลับมาสวยแล้วปั่นด้วยซ้ายโอ้โหทำดีทุกอย่างยกเว้นเรื่องลูกปั่นครับผม ยิง curve แย่จริงๆครับผม พี่แกคนนี้แต่จริงๆคลองบอลทรงบอลอะไรกันดีหมดแล้วฮะเหลือการวางเท้าปั่นบอลเนี่ยฮะไม่ค่อยดีฮะ โอลิเซ่ให้มาคอกเรน คอกเรนล็อกกลับมาให้ทางด้านเมสันกรีนวูดกรีนวูดไปเองลูกนี้ drag back กลับมาลูกนี้ขอลองซัดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห เห็นมีคนบอกเบื่อลูก tap in แล้วครับผมอยากให้พี่ยูลองยิงไกล จะเริ่มยิงแล้วครับผมเนี่ยครับเพราะว่าเมสันกรีนวูดแกตีนหนักยิงได้อยู่แล้วครับผมโอ้โหลูกนี้ยังไม่เข้ากรอบเขตโทษด้วยนะฮะเนี่ย ยิงบอล แรงเป็นจรวดเลยครับเดี๋ยวดูนะฮะนี่ครับ drag back ขึ้นกลับมาแล้วยิงตรงหัวกะโหลกได้แล้วโอ้โหดูเท้าซ้ายแกยิงฮะแล้วดูบอลแกพุ่งครับผมคุณผู้ชม โอ้โหทางด้านของแม็คคอรินนะครับผมผู้รักษาประตูของซันเดอร์แลนด์นี่หมดสิทธิ์เลยฮะโอ้โหผมชอบมากเลยลูกเห็นดูกี่ทีกี่ทีก็มันครับผมลูกนี้ นี่ฮะเป็นลูกที่เมื่อก่อนทางด้านของ yuno ก็ทำบ่อยฮะนี่คือลูกเตะตัดสายฟ้ายังไงล่ะครับผม <laughs> 14 ประตูในแชมเปี้ยนชิพไปแล้วครับผม มาซันเดอร์แลนด์มาบ้างครับแม็กซ์พาวเวอร์แม็กซ์พาวเวอร์ให้มาทางด้านกริกส์กริกคืนกลับมาทางด้านฮูเม่ฮูเม่เล่นไงฮะฮูเม่เปิดลูกนี้ติดทางด้านนาธานคอลลินส์อยู่ครับผมบอลยังกลับไปที่แม็กซ์พาวเวอร์ให้กลับมาที่วัดบอลวัดบอลให้กลับมาแม็กซ์พาวเวอร์ยิงเลยโอ้ยกูนึกว่าโดนแล้วดีว่าติดดีนันเดอร์สันอยู่ครับผม แอนเดอร์สันเล่นบอลเร็วฮะให้มาทางคอลลินส์ ออกมาอยู่ที่ทางด้านมิเคลโอลิเซ่โอลิเซ่รอจังหวะแล้วแทงมาให้ที่กัปตันครับผมโจเซเกฮาร์ดให้มาเมสันกรีนวูดกรีนวูดยังไงฮะกรีนวูดให้ถ่ายออกไปที่แฮร์รี่คอกเรนคอกเรนออกทางด้านข้างไปเตียโก้อามาด้าอามาด้า drag back กลับมาลูกนี้โอ้โหมีมันได้เยอะเลยฮะให้ไปที่เมสันกรีนวูดลูกนี้ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับผม2-0นะโอ้โห แมคคอลินนี่ไม่ต้องรับเลยครับลูกเมื่อกี้ โอ้โหตอนอามาด้านี่ล็อกมานี่คือหลุดทางด้านฮูเม่อะไรไปหมดเลยฮะ แล้วก่อนที่จะส่งลงมานี่ให้ทางด้านของเมสันกรีนวูดครับผมซัดลูกนี้เข้าไปไม่เหลือซอสครับผมโอ้โหนี่ฮะลูกนี้สวยมากฮะ กรีนวูดวิ่งมารอรับบอลแล้วซัดลูกนี้โอ้โห รับนี่น่าจะมือแตกครับผมคุณผู้ชมยิงลูกนี้โอ้โหแมคคอลินร้องนานี้ เป็นไปไม่ได้อะทำไมไม่มีใครช่วยฉันเลยอะ ใจฉันทำคนเดียวอย่างนี้ได้ไงอะบ้าจริงอะ นี่ครับเมสันกรีนวูดนาทีที่37ประตูที่2เขาและเป็นประตูที่15ในแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลนี้นะฮะ อยู่ในช่วงทดเวลาแล้วฮะอามาด้าเล่นชิงกับแฮร์รี่คอกเรนคอกเรนให้มาเมสันกรีนวูดกรีนวูดและจบครึ่งแรกไปเลยครับผมที่ Stadium of Light นะฮะ ทางด้าน ทีมเยือน salford city นะฮะบุกมานำทางด้านเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์อยู่2-0นะฮะ นี่ครับผม2ประตูได้มาจากนักเตะคนนี้นะครับผมเมสันกรีนวูดนะฮะโอกาสยิง2เป็นประตูไป2ไปเลยครับผมเดี๋ยวต้องดูนะฮะในครึ่งหลังว่า ทางด้านซันเดอร์แลนด์นั้นจะแก้เกมมายังไงนะฮะ เลยขึ้นหลังมาอ้าวซันเดอร์แลนด์ได้บอลแล้วฮะดันแคนวัตมอร์ครับผม ดันแคนวัตมอร์ลูกนี้เล่นไงฮะโอ้โหล็อกมาลูกนี้เจออามาดูเจอกับอามาดูเปิดได้ด้วยลูกนี้เปิดไปโอ้โหได้โคอีกต่างหากแต่ว่าเข้ามือทางด้านดีนแอนเดอร์สันครับผม มามีหือมีรือบ้างฮะ salford city มาครับกรีนวูดให้มาโอลิเซ่โอลิเซ่เล่นยังไงฮะมิเคลโอลิเซ่ให้ไปแฮร์รี่ค็อกเรน ค็อกเรนไปเองดึงกลับมาให้ไปเมสันกรีนวูดกรีนวูดล็อกหนึ่งทีครับผมดึงกลับมาอีกหนึ่งทีได้จังหวะได้ช่องได้ซัดวิ่ง พอยิงไกลมาวันนี้ยิงไกลเรื่อยๆเลยฮะ คาวินฟิลิปบิลลี่กิลมอร์กิลมอร์โอ้โหล็อกกลับมา หักกลับไปที่เซบาสเตียนเอสโพซิโตตัวสำรองโอ้ยถากเสา โอ้โหเสียดายเลยครับผม โอ้โหไหลที่โอ้โหแล้วเนี่ยบ้าเอ้ยหักข้อเยอะไป อยู่ช่วงทดเวลาแล้วครับผมดันแค่มันบอลเล่นชิงกับฮูเม่กลับไปดินดันแค่มันมอเปิดมาลูกนี้เข้ามือดีนแอนเดอร์สันนะ เกมลุกซันเดอร์แลนด์วันนี้ทำอะไรไม่ได้และจบเกมงานเป็นที่เรียบร้อยครับผมที่ Stadium of Light นะฮะเป็นว่า salford city นะฮะสามารถบุกมาชนะทางด้านของซันเดอร์แลนด์ได้คาถิ่นเลยครับผมถึง2-0นะฮะ ทั้ง2ลูกนั้นได้มาจากผู้เล่นคนเดียวเลยครับคือทางด้านของเมสันกรีนวูดซึ่งโดนเปลี่ยนตัวออกไปแล้วนะฮะ นี่ครับผมวันนี้ man of the match ก็น่าจะเป็นกรีนวูดแหละฮะแต่บอกว่ากล้องจับมาที่ทางด้านของเทียโกอามาดาซึ่งค่อนข้างเด่นเหมือนกันนะฮะหลังจากที่2 part มาแล้วครับผมที่แกไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะฮะเป็นเกลฮาร์ที่เด่นกว่านะครับผมคุณผู้ชม โอเคค่ะตอนนี้โค้ชก็มาพอดีแล้วค่ะการสัมภาษณ์แล้วค่ะ เชิญได้สัมภาษณ์ได้เลยค่ะ เอาละนี่จะเป็นการเริ่มต้นการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกของคุณนะคิดว่าคุณทีมของคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นด้วยชัยชนะหรือเปล่าล่ะ บอกเลยว่าเนื้อเต้นมากๆอ่ะ เรารอที่จะเล่นโปรแกรมนี้จนแบบไม่ไหวแล้วนะผู้เล่นของผมทุกๆคนเนี่ยรอโอกาสที่จะเล่นเกมแรกของเขาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นพวกเขาใส่เต็มแน่นอน คิดว่าการซ้อมเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมครับในการเตรียมตัวให้พร้อมในการเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ เจอกับดอร์ทมุนด์อย่างนั้นนะ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่ดีกว่าพวกเรานะเอาอย่างไรก็ตามเราก็มีโอกาสที่จะได้มาอยู่ที่ตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้เต็มที่แล้วก็ตั้งใจ ทีมของคุณนี่กำลังมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคิดว่าจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นนี้ได้ไหมในการที่จะเจอกับดอร์ทมุนด์ในวันนี้เนี่ย เรามั่นใจลูกทีมแล้วฮะผมค่อนข้างมั่นใจเลยแหละลูกทีมของผมเนี่ยตอนนี้กำลังผลิตผลงานที่น่าทึ่งมากๆเลยซึ่งผมไม่สามารถไปเรียกร้องอะไรจากพวกเขาได้มากกว่านี้อีกแล้วล่ะ ขอบคุณสำหรับเวลามากเลยค่ะโค้ชขาโอเคค่ะหมดเวลาสำหรับการสัมภาษณ์แล้วค่ะ โอเคครับคุณผู้ชมตามที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปเลยครับผมนี่คือเกมที่เรารอคอยครับผมและลอยคอมากๆฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมคุณผู้ชมมาดูกรุ๊ปกันก่อนเลยฮะก่อนจะไปเจอดอร์ทมุนด์เนี่ยเราอยู่ในกลุ่มที่มีทั้งอินเตอร์มิลานโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และ FC บาเซลฮะซึ่งบอกเลยว่าจริงๆถ้าเป็นความเป็นจริงเนี่ยเขาเห็นเราอย่างนี้นะหมูเด่นเนินหมูเราเป็นตัวแจกแต้มแน่นอนแต่จะเป็นอย่างนั้นไหมก็ต้องมาลุ้นกันดูครับผมคุณผู้ชม โอเคครับผู้เล่นที่จัดมาเจอกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็จะเป็นชุดใหญ่เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งด้านนี้คุณผู้ชมดูทางซ้ายมันมีซงฮึงมินด้วยบ้าบอ
Welcome to one of the most football-crazy cities anywhere in Europe.
โอเคครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนาม BVB Stadium นะครับผม
Here in Dortmund,
น่าจะ เป็นชื่อผมไม่แน่ใจว่าชื่อจริงๆใคร
famed, of course, for the famous yellow wall.
รู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะ ฮะ
My name is Derek Ray.
โอ้แล้วมีปิเก้ด้วยโอ้
With me in the commentary box is Arsenal legend Lee Dixon.
my god นี่ใช่ดอร์ทมุนด์ จริงๆมั้ยเนี่ย โอ้ โหวันนี้อยู่กับเด
And this is where it all starts in the UEFA Champions League, the group stage
เรกเลกับลีดิกสัน นะฮะส่งภาษาไทยคำยายโดย G4U นะครับผม
and match day one.
วันนี้เป็น เกมนัดแรกของ UEFA Champions League นะ
My goodness, so much to look forward to.
ฮะยังไงถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไล ค์ขอกดไลค์เนี่ยตอนนี้ก่อนเลยได้ไหมคุณผู้ชม
I certainly can't wait for this, eh? Well, Derek, I hope you excited with me the start of the Champions League.
นี่ฮะ กัปตันมีคุยกับ ดีแนนสันนะครับ ผม วันนี้จัดเต็มนะพี่ชาย
Always a special atmosphere.
ได้เลยน้องชาย นี่ก็ครั้งแรกของฉันที่มาเล่นในถ้วยนี้เหมือนกันนะตอนอยู่แมนยูไม่เคยได้เล่นนะ
So we hope Short, we're about to find out.
โอ้โหแต่ละคนคุณผู้ชมอ่ะไอพี่มืดคนนี้ผมไม่ชัวร์ฮะแต่ว่านี่ซงฮึงมินนะฮะเออร์นิงฮาแลนด์ครับผม หน้ามนคนนี้ก็ไม่ชัวร์ฮะฟาบินโยก็มาเซอร์กี้บูสเกตจาดอนซานโช โรมันโยลี่ ชิมิเนส โอนานะ เชอราดพิเก้โอ้โหคุณผู้ชม ไม่ใช่แล้วไม่ใช่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ผมรู้จักแล้วโอ้โหเสริมโหดมากๆโอ้โหโอเคฮะของเราก็เหล่าเด็กพวกนี้แหละครับผมเด็กนรกครับผมจะทำได้ไหมก็ ไปดูกันนะ มาถึงครับผมเออร์ลิงฮาแลนด์โบกไปลูกนี้บอลมาที่โออุสมันเดมเบเล่อ้าวส่งไปติดทางด้านโอลิเซ่ครับผม ไม่ใช่อุสมันด้วยเป็นเดมเบเล่ลียงอ่ะโอ้โหย้ายมาหมดเลยตรงนี้กลับมาที่โอลิเซ่ครับผมสวยครับโอลิเซ่ล็อกมาโอ้โหสุดยอดเอาละรับน้องหน่อยโอ้โห เข้ามือโอนาน่าอยู่ครับ มาแล้วมันจะรับน้องเราแล้วครับผมจาดอนซานโชครับผมซานโชเปิดลูกนี้ติดทางด้านของโอ้โอ้โอ้โหยังดีครับผม ดีนะซันตบมาได้ก่อนฮะ โอลิเซ่ครับผมให้ไปโจเซฟเกลฮาร์ดนะเกลฮาร์ดล็อกมาลูกนี้สวยครับผมให้ไปโอลิเซ่โอลิเซ่ให้ไป เมสันกรีนวูดถ่ายออกไป ยังได้อยู่ฮะเขาเกรนคืนกลับมาเมสันกรีนวูดกรีนวูดเล่นไงฮะกรีนวูดแร็กแบ็กมาลูกนี้สวยมากเข้าเท้าขวาไม่เป็นไรซัดได้อยู่เรียบร้อยผม1-0ครับผม เป็นไงฮะผมว่าคลิปนี้ผมว่าคุณผู้ชมที่บอกว่าการเข้าทำของยูมันจำเจนี่น่าจะหายเบื่อหน่อยนะครับผม ผมตะบันไกลมาหลายลูกแล้วนะฮะน่าจะถูกใจหลายๆคนที่ขอให้ยิงไกลมาฮะโอ้ลูกนี้กรีนวูดครับผมแร็กแม็กมาแล้วนี่ครับเข้าเท้าขวาไม่เป็นไรครับโอ้โหยิงได้อยู่แล้วครับผม เพราะว่าอะไรครับผมอย่างที่ผมเคยบอกว่า weak foot ของทางด้านกรีนวูดเนี่ย5ดาวเต็มนะคุณผู้ชม5ดาวเต็มนี่คือแปลว่าเท้าขวานี่ไม่แพ้เท้าซ้ายเลยนะฮะ ยิงขวาก็ได้ยิงซ้ายก็ดีครับผมเมสันกรีนวูดนะฮะ อย่างที่บอกนะครับผมจะโฆษณาอีเด็กคนนี้ไปเรื่อยๆครับใครเล่นมาแรกๆ career mode ไม่ค่อยมีเงินซื้อเลยครับของดีแน่นอนครับคุณผู้ชม บอลมาที่รากิชาครับผมให้ไปเดมเบเล่เดมเบเล่โอ้โหเนี่ยเดมเบเล่โอดมากให้มาส่งฮึงมินได้ซัดโอ้โหอย่างดีครับเข้ามือดีแนนสันนะ โอลิเซ่ให้ไปเมสันกรีนวูดกรีนวูดหักกลับมาคืนมาให้โอลิเซ่มีที่มีเวลาครับผมโอลิเซ่มีความเร็วล็อกกลับมาลูกนี้ให้ไปเมสันกรีนวูดได้ซัดด้วยขวาอีกแล้วเรียบร้อยครับผม2-0นะโอ้โหใครจะไปเชื่อครับผมนี่ฮะฟัดโลดา <laughs> ใครจะไปเชื่อฮะโอ้โหว่าไอ้ทีมน้องใหม่ที่เพิ่งมาเล่นนี่จะหูนึกว่ามีแต่คนเขาคิดว่าจะโดนทางด้านดอร์ทมุนด์รับน้องฮะกลายเป็นโอ้โหมายิงเอาเสียเลยครับผมทางด้านเสือเหลืองฮะนี่ฮะโอ้โหแล้วคนเดิมเลยครับเมสันกรีนวูดครับผม แต่ก็ต้องยอมรับฮะว่าทีมมันเกิดจากการเล่นเป็นทีมเนี่ยแหละฮะ โอ้โหเพราะว่าวิธีเล่นของยูคือยูเล่น skill move ไม่ได้เก่งอะไรมากอยู่แล้วฮะยูต้องใช้วิธีการต่อบอลชิ่งบอลเป็นทีมเนี่ยแหละฮะ <laughs> ในการสวนไอ้คอมมันเข้าไปนะฮะ นาที 37 ลูกที่ 2 ของกรีนวูดในแชมเปี้ยนลีกครับผม
It wasn't clear the
คาวินฟิลิปให้มาโมเคลโอลิเซ่นะฮะเอาแล้วจบครึ่งแรกไปก่อนเลยครับผมที่ BVB Stadium นะครับผม ทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านนะฮะโดนทางด้านของ salford city ทีมเยือนนำอยู่2-0นะโอ้โหคนแฟนๆค่อนข้างเสียงโห่อย่างเดียวเลยฮะ นี่ครับผมเมสันกรีนวูดครับโอกาสยิง 2 เปลี่ยนเป็น 2 เลยฮะเดี๋ยวต้องมาดูครับผมว่าทางด้านโทมัสซูเคิลจะแก้เกมยังไงฮะ เริ่มครึ่งหลังมายังเป็นซาฟอร์ดได้บุกมาอีกครับผมเมสันกรีนวูดครับผมกระชากขึ้นมาก่อนเลยฮะรอทางด้านล่างให้ไปโอลิเซ่ คอกเลยให้มาโอลิเซ่ปาดกลับมากรีนวูดได้ยิงอู้หูไอ้บ้า ปาดเยอะเกินไปฮะผมเปิดหน้าเท้าเยอะไปหน่อยนี่ฮะโอ้โหเท้าขวาด้วยแหละคือต่อให้5ดาวเต็มมันก็ยังไม่ดีฮะ จูเลียนแบรนด์ให้ไปซานโชเล่นกับฮาแลนด์โอ้โหต่อกันสวยฮะกลับมาจูเลียนแบรนด์ให้ไปโซฮึมินบอลยังอยู่ที่เดมเบเล่คือมาโซฮึมินซัดลูกนี้เรียบร้อยครับผมแจกบอลให้คนดูไปฮะ แต่ว่าลูกนี้ดอร์ทมุนด์ต่อบอลกันมาสวยมากเลยฮะผมแยกไม่ได้เลยครับผม ดูนี้จบโดยทรงฮะแต่ว่ากดไม่ลงครับผม กดไม่ลงคนมีแผลเคยได้ยินไหม <laughs> มาฮะลูกนี้คอกเรนให้ไปเอามาได้มาเองครับผมเอามาได้ล็อกกลับมาหนึ่งทีฮะเจโก้เอามาได้เอ็มโอ้โหล็อกมาสวยมากครับผม drag back อีกทีนึงลูกนี้ไม่ได้ว่ะโอ้โหแล้วเอาโดนเตะเรียบร้อยโรมันโจลี่ครับผม นาทีที่ 80ฮะไปเตะขาทางด้านของเตียโก้อัลมาด้าฮะเจอความพริ้วเพราแววเพราเข้าไปเอาไม่อยู่ครับนี่ฮะโอ้โหแซะขาเรียบร้อยฮะ <laughs> บอกจานผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆนะเตะขาค่ะมาครับให้กรีนวูดเป็นคนยิงแล้วกันนะอัลมาด้า กรีนวูดจะได้แฮตทริกไปครับผมไหนๆก็แบ่งเพื่อนแล้วกันนะฮะเป็นการเริ่มต้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบสุโคยเดสเนะไปเลยครับผมซัดมุมขวาเรียบร้อยครับผม3-0แล้วเป็นแฮตทริกของทางด้านของเมสันกรีนวูดไปเลยครับผมในการเดบิวต์ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเขานะฮะโอ้โหเริ่มต้นเกมได้สุดยอดเลยครับผมทางด้านของ salford city นะฮะ ไอเจ้าทีมเด็กนรกนะครับผม Class of 20 นะฮะชื่อที่ได้มาโดยทางด้านของสเกลเตอร์ปั้นนะครับผม <laughs> ผมว่าตอนนี้ผู้อาวุโสน่าจะภูมิใจในเด็กๆเหล่านี้นะฮะเพราะว่าโฮคังเงะ yuno นั้นค่อนข้างจะภูมิใจในเด็กของเขาเลยฮะ ผมว่าจะไม่มีการขายตัวนักเตะพวกนี้ไปออกเพิ่มแล้วนะฮะผมสงสารเพลเชโร่เหมือนกันนะแกเลยไม่ได้มาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยฮะ <gasps> เปลี่ยนตัวครับเอากรีนวูดกับเกลฮาร์ดออกเอาคาราโมโกเดเบเล่แล้วก็เอสโปซิโตลงมานะฮะ โอ้โหบอลลูกนี้เลยมาติดทางด้านโอ้ยแม็กซารอนยังแย่งไม่ได้ครับผมอยู่ที่ซงฮึมินเปิดลูกนี้เออร์ดิงฮาแลนด์ได้ซัดด้วยซ้ายโอ้โห คาราโมโกเดเบเล่มาไม่ทันแล้วฮะแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยฮะเหมือนทางด้านทูเคิลจะจับไปไว้เป็นปีกนะฮะโอ้โหลูกนี้แม่งยิงเต็มข้อเลยคุณผู้ชมดีไม่เข้า อยู่ที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะคอกเรนให้มาเตโก้เอามาได้อีกแล้วครับผมเอามาได้ไปแล้วครับผมสุดเส้นเรานี่โอ้แม่งเอ้ยเร็วเกินไปเสียบอลเลย และจบเกมแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกของ salford city นะฮะพวกเขาสามารถเอาชนะทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้ถึง3-0นะฮะคว้า3แต้มแรกที่ซ้ำค่ามาครองเลยฮะได้แฮตทริกของทางด้านเมสันกรีนวูดครับผม โอเคครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาและไม่เสียอรรถรสนะครับมาต่อกันด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกนัดหนึ่งไปเลยครับผมวันนี้เราจะได้เล่นในทาวปาร์คสเตเดียมนะครับเจอกับทางด้านของ FC บาเซลนะฮะ มาดูตารางคะแนนกันครับผมตอนนี้อินเตอร์มิลานนำเป็นจ่าฝูงของกรุ๊ป A อยู่ครับผมมี3คะแนนนะฮะส่วน salford city ก็ตามมา3คะแนนเช่นกันแต่ว่าอินเตอร์มีประตูได้เสียจริงๆเท่ากับเรานะฮะแต่ประตูได้เขาเยอะกว่าเราครับผม บาเซลกับดอร์ทมุนด์นี่2นัดยังแพ้นัดแรกยังแพ้มาทั้งคู่นะฮะ วันนี้ที่เจอกับทางด้านของบาเซลนะครับผมก็ขอใช้เป็นชุดใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าเกมยุโรปเป็นเกมสำคัญนะฮะจะเป็นยังไงนั้นรับชมกันในเกมได้เลยครับ โอเคครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่สนามทาวปาร์คสเตเดียมครับผมโอ้โหวันนี้คลิปนี้เพิ่งได้เล่นนะฮะ <laughs> ไปเยือนทั้ง2นัดเลยฮะอยู่กับเดริกเล่กับลีดิกสันอีกแล้วครับผมกับคุณ โค้ชยูนะครับผม <laughs> G4U ครับผมเป็นผู้พากย์ภาษาไทยขออนุญาตดื่มน้ำครับผม โอเคครับนี่ฮะมาดูตารางคะแนนวันนี้ซัลฟอร์ดจะเจอกับบาเซลซึ่ง บาเซลนัดที่แล้วนี่โดนอัดไปถึง4ลูกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าจะอยากคว้าโอกาสในการเข้ารอบนี้เขาก็ต้องมาเอาชนะทางด้านของซัลฟอร์ดเนี่ยนะครับเพราะว่า ตามชื่อชั้นในทีมเนี่ยถ้าเอาตามความเป็นจริงผมพูดตามความเป็นจริงแบบผู้พากย์เลยนะ บาเซลกับซัลฟอร์ดเป็นทีมที่น่าจะชื่อชั้นจริงๆอ่ะซัลฟอร์ดชื่อชั้นสู้บาเซลไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นเราเป็นเหมือนทีมแจกแต้มนะแต่เราไปชนะดอร์ทมุนด์มาได้นี่คือพลิกนรกมาชนะนะครับผมวันนี้บาเซลยังไงก็ต้องมาพยายามที่จะชนะ salford city ให้ได้ครับผมเพื่อคว้า3แต้มที่สำคัญนะฮะเพราะว่าแต่ละทีมมองเราเป็นทีมในการคว้า3แต้มแน่นอนนะ ซึ่ง กลับกันครับผมในกลุ่มเนี้ยครับผมไอ้บาเซลเนี่ยแหละก็เป็นอีกทีมที่อ่อนที่สุดในกลุ่มฮะนี่ก็เป็นอีกโอกาสที่เราจะไม่ควรจะพลาด3แต้มที่สำคัญไปครับผม เริ่มเกมมาฮะบอลอยู่ที่แฮร์รี่คอกเรนให้มาทางด้านแม็กซ์ซารอนคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะเล่นดีเก่งมากด้วยโอ้โหแล้วนี้เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งชมเอามาด้ามานะฮะเอามาด้าหักกลับไปเรียบร้อยครับผม1-0ครับผมนาทีที่13ครับผมเมสันกรีนวูดครับผมกับลูก tap in ที่เป็นลูกหากินของพวกเราครับผม <laughs> อันลูกนี้คุณผู้ชมจะเบื่อหน่อยแต่ว่าถ้าทำดีๆมันได้ผลนะคุณผู้ชมยังไง AI มันก็รับไม่ทันเว้ยคุณผู้ชม นี่ฮะผมบอกสูตรให้นะหาปีกจี๊ดตัวหนึ่งลากไปสุดเส้นแล้วกด R1 กับ X ครับผม อย่ากดแต่ X อย่างเดียวนะฮะถ้ากองหน้าคุณไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ หลุดแล้วแบบว่าใกล้อะครับผม X นี่คือส่งแบบว่าหักข้อแบบใกล้ๆหรือบอลมาเบาๆแต่เนี้ยผมต้องการให้อัลมาด้าเขาเคาะบอลแรงเพื่อไปหาทางด้านกรีนวูดครับผมเพื่อเข้าฮอสอย่างเดียวเลย 4 ประตูไปแล้วครับผมคุณผู้ชมในแชมเปี้ยนลีกของกรีนวูดครับ มาบาเซลมาบ้างฮะ ฟราย คาบราวออกไปที่สต็อกเกอร์สต็อกเกอร์ให้ออกไปทางด้านวิทเมอร์ วิทเมอร์เล่นไงครับผม วิทเมอร์เจอกับทางด้านของอุ๊ยวิลเลียมเปิดไป คาบราวอู้ลูกนี้ทางด้านของรามิเรสได้กลับตัวยิงครับผมแต่ว่าบอลเหินข้ามคานออกไปฮะ
Brilliant effort, isn't it?
โอ้โหตกใจเลยโอ้โห
It nearly paid off.
ไม่ข้ามคานด้วยดีว่ามันยิงออกคุณผู้ชม โอ้โหโกรธตัวเองจริงๆเลย แฮร์รี่เขาเล่นแทงออกไปเตียโก้อัลมาด้าวันนี้เล่นเด่นมากครับผมอัลมาด้ามาแล้วผมอัลมาด้าโดนชนนิดนึงโดนชนอ่ะ อ้าวแย่งมาได้สุดยอดครับผมเตียโก้มาได้เอามาได้บังไว้ก่อนให้ไปแฮร์รี่คอกเลนซัดตัวนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหยิงแสกหน้าทางหน้าผู้รักษาประตูของ FC บาเซลไปเลยครับผมแฮร์รี่คอกเลน วันไหนจะเล่นดีแกก็จะเล่นดีจัดๆเหมือนกันนะแต่ถามว่าจริงๆแกเป็นตัวครองเกมคือที่ผมยังไม่เปลี่ยนบิลลี่กิลมอร์ลงมาที่หลายๆคนถามว่ากิลมอร์ยังเก่งสู้ไม่ได้ไหมจริงๆอ่ะกิลมอร์ความทักษะคล่องบอล ความคล่องตัวอะไรพวกนี้จะเหนือกว่านะฮะแต่ว่าพอเอาลงมาเล่นจริงๆบางทีในเกมเนี่ยกิลมอร์ยังเหมาะสำหรับเป็น super sub อยู่ในบางจังหวะผมเลยขอเอาเป็น super sub อยู่นะฮะเพราะว่าคอกเลนในเกมสำคัญเด็กแกจะเล่นดีอย่างเงี้ยฮะผมเลยยังไงก็ต้องใช้แกไว้นิดนึงนะคุณผู้ชม แต่ว่าอีกไม่นานนะผมคิดว่ายังไงเดี๋ยวบิลลี่กิลมอร์น่าจะต้องขึ้นเป็นตัวหลักแล้วล่ะครับผมแล้วคอกเลนก็น่าจะต้องถอยบทบาทตัวเองลงนิดนึงนะครับผม โอลิเซ่ครับผมโอลิเซ่ให้มากรีนวูดเล่นไงฮะรอจังหวะให้โอลิเซ่ออกมาคอกเลนเขาเล่นแทงไปเอามาด้าครับผมเอามาด้าโอ้โหล็อกบาหลุดเลยลูกนี้ซัดหน้าโอ้โหยังติดทางด้านของ โอมลินอยู่ครับผมชื่อโอมลินใช่ OMLIN เนี่ยออมลิน ลูกนี้โอ้โหไม่ผมกะซัดให้มันขึ้นสามเหลี่ยมไปเลยครับผมคุณผู้ชมแบบซัดหน้าแบบขึ้นคาไปเลยแต่ว่าแกเก่งอยู่ครับผม มาสต็อกเกอร์ให้ไปทางด้านวิทเมอร์ฮะอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะวิทเมอร์เจอกับแบรนดอนวิลเลียมนี่ขาโหดทีมเราอยู่แล้วฮะซื้อมาติดนี่ไงครับผมโอ้โหบอลไปเข้าเท้ากับตันครับผมโอลิเซ่และจบครึ่งแรกไปเลยครับผมที่ทาวปาร์คสเตเดียมครับผม บอกเลยว่าแฟนๆตอนนี้เข้ามาโคตรมีความสุขครับผมทีมของพวกเขานะฮะกำลังนำทางด้านของ FC บาเซลอยู่ถึง2-0นะครับเป็นการเล่นในบ้านที่โปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครั้งแรกเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูในครึ่งหลังครับผมว่าทั้ง2ทีมนั้นจะแก้เกมมาบ้างยังไงฮะ บอลที่เมสันกรีนวูดครับบังด้วยก่อนครับผมลูกนี้ล็อกกลับไปติดทางด้านของโคเมตแล้วฮะสต็อกเกอร์ให้มาฟรายเออร์ ซูฟี่ให้ไปกลับไปที่ฟรายเออร์ครับผมฟรายเออร์ให้ออกไปทางด้านรามิเรสเล่นชิงกับทางด้านคาบราวออกบอลมาทางด้านสต็อกเกอร์ยิงริ้วหูไอ้บ้าเอ้ย นี่คนนี้เป็นอายุเยอะแล้วนะฮะหน้าจริงด้วยเป็น
Two goals
ตัวกองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะผมค่อนข้างชอบอยู่แล้วโอ้โหแม่งยิงเกือบเข้า แฮร์รี่คอกเรนครับผมให้ออกไปที่แม็กซารอนแม็กซารอนให้ไปโอลิเซ่ชิงนี้ไม่ดีแล้วครับโดนตัดได้โดยทางด้านของบาเซลฮะบอลมาที่ทางด้านของฟอกฟอกให้กลับไปรามิเรสรามิเรสออกมาที่
Alderete.
อัลเดเรเต้ซูฟี่สต็อกเกอร์โอ้เล่นชิงกันสวยครับซูฟี่แทงไปทางด้านคาบราลูกนี้ได้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหแม่งยิงอย่างคม ยิงผ่านทางด้านดีนแอนเดอร์สันซะด้วยฮะผมเอาดีนออกมาไม่ทันนะผมเจอลูกนี้เข้าไปก็เรียบร้อยฮะ จริงๆเอาออกมาไม่รู้ว่าเป็นการเปิดช่องให้แกมากกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้โหแม่งตอกส้นกันอย่างสวยฮะแล้วแทงมาตรงนี้หลุดเลยครับผมทั้งคอลินทั้งอามาดูฮะปิดช่องนี้ไม่อยู่ครับผม อันนี้ความผิดพลาดผมเองฮะแล้วนี่ก็คือนี่แหละฮะ เวลาใครถามว่าเล่นบอท ความยากอะไรก็เนี่ยครับผมมันต่อบอลกันอย่างนี้ก็คงต้อง ให้เครดิตบอทมันบ้างและให้เครดิตผมบ้างนะครับผมอย่าหาแต่ว่าทำไมบอทมันยิงไม่ได้เล่นบอทง่ายหรือเปล่าก็เห็นเห็นอยู่นะฮะ อาร์เธอร์คาบราวครับผมยิงตีตื้นมาแล้วฮะสำหรับ FC บาเซล แม็กซารอนครับผมให้ไปแฮร์รี่คอกเรนครับแคกเรนให้ออกไปทางด้านเตียโก้อาบาด้ามาอีกแล้วผมอาบาด้าล็อกมาลูกนี้สวยครับผมให้ไปแฮร์รี่คอกเรนลูกนี้ได้ซัดโอ้โห เปลี่ยนตัวเลย <laughs> พอแล้วพอแล้วพี่ชาย โอเคโอลิเซ่เหนื่อยนะฮะเอาเบลลงแล้วก็เอาทางด้านของกิลมอร์ลงแทนคอกเรนเลยครับผม เอาคู่กองกลางดาวรุ่งลงเลยฮะเดเบเล่ลงมาแทนอามาด้าด้วยฮะเหนื่อยหมดแล้วฮะ ไปเลยพี่ไปพักได้เลยครับพี่ลูกนี้ สายตามึงนี่ช่างฟ้าฟางยิงออกได้ยังไงมันควรจะยิงให้เข้าไปเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะครับจุดอ่อนแกฮะ ซูฟี่ครับผมมาฟรายเออร์มาอีกแล้วครับผมรามิเรสให้ไปคาบราวมาอีกแล้วคาบราวได้ซัดนี่ยังติดทางด้านของดีนเนสันอยู่ครับผม ลูกง่ายๆไม่ได้หรอกจ้า กรีนวูดให้ไปบริกิมอร์เห็นช่องแล้วให้ไปคาราโมโกเดเมเล่อยู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะคาราโมโกเล่นลงมายังไงรอจังหวะแล้วให้กับไปบิลลี่กิมอร์ซัดมันต้องอย่างนี้ <laughs> โอเคไอที่เมื่อกี้พูดไปยืดยาวว่าบิลลี่กิมอร์อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริง ผมใส่ผมต้องคิดใหม่แล้วน้องอาจจะพร้อมแล้วก็ได้ฮะเพราะว่าค่า status ตอนนี้ก็75แล้วนะฮะจากตอนแรกมีแค่60น่าจะ64มั้งเนี่ยแหละผมพัฒนาจนแกตอนนี้มา75แล้วฮะอาจจะพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นตัวจริงแล้วก็ได้ครับผมนี่ฮะไหกลับมาแล้วซัดเลยเหตุผลที่ผมให้น้องใส่เบอร์4เพราะว่าจริงๆเบอร์4เป็นเบอร์ของเป็นน่าจะเป็นเบอร์ประจำของเชสฟาเบรกัสนะฮะ บิลลี่กิลมอร์เวลาที่ผมไปอ่านบทสัมภาษณ์แกมาแกศึกษาการเล่นของเชสฟาเบรกัสมาแบบสุดยอดเลยนะฮะเหมือนได้ฟาเบรกัสเป็น role model ผมก็เลยให้เบอร์4น้องแกไปเลยครับผมจะได้เป็นฟาเบรกัสคนใหม่ในทีมของผมนะฮะแต่ว่าไม่ต้องมาเป็น new ฟาเบรกัสหรอกเป็นบิลลี่กิลมอร์อย่างนี้แหละสุดยอดละ โอเคครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วฮะมาคาบราวให้ไปซูฟี่ให้มารามิเรสและจบเกมแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยผมผู้ชมเป็นนั้นว่า salford city นะฮะสามารถเอาชนะบาเซลไปได้3-1ฮะคว้าชัยชนะ2เกมรวดเลยครับผมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของพวกเขานะฮะอย่างนี้โอกาสในการเข้ารอบนี่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรแล้วนะฮะนัดหน้าถ้าเราชนะได้อีกสักรอบนึงเนี่ยโอกาสในการตกรอบแทบจะไม่มีเลยนะฮะแทบจะไม่มีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่สามารถตกได้นะแต่ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะตกรอบนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันครับผมผู้ชมว่าสุดท้ายแล้วนัดหน้าเนี่ยเราจะสามารถเอาชนะได้ไหมแต่วันนี้จบแล้วครับผมซาฟอร์ด3บาเซล1ครับผม โอเคครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ความรู้สึกหลังแมตช์นะครับผม อ่ะเชิญมาเลย อัมบาดูเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ฮอตมากๆเลยนะครับช่วงนี้คุณรู้สึกพอใจฟอร์มการเล่นของเขาไหมครับผมในวันนี้ อัมปาดูอย่างนั้นเหรอ ผมต้องบอกเลยว่าพอใจอย่างมากฮะดีใจมากที่เอาเขาไปเป็นกองหลังเนี่ยเอาจริงนะอัมปาดูเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ดีอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว ผมอยากให้เขารักษาฟอร์มการเล่นอย่างนี้ให้ได้ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนี่ยแหละ มาถึงอีกนัดหนึ่งแล้วนะ วันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยระหว่างคุณกับบาเซลเนี่ย คิดไหมว่าจะออกไปได้ด้วยชัยชนะแล้วครับผม จริงๆเกมมันตึงแหละ แต่ว่าใช่แหละ จริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังหรือว่า คิดมากอะไรมากนะที่เกมมันตึงแบบนี้แต่ว่านั่นแหละยังไงก็เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่แย่มาอยู่แล้วล่ะ สุดท้ายแล้วก็สามารถยิงชนะได้ถึง3ลูกไปเกมสบายๆของซาฟอร์ดอ่ะมึงถามไม่ตรงคำถามแล้วนะ คิดว่าจะสามารถเกมมันจะเปลี่ยนไปอย่างอื่นไหม จริงๆวันนี้ก็ชนะก็คือชนะแล้วเนาะผมไม่ค่อยอยากจะไปมุ่งเน้นอะไรมันมาก ได้เวลาไปคิดถึงเรื่องแมตช์ต่อไปแล้วล่ะ โอเคขอบคุณสำหรับการให้สัมภาษณ์มาครับโค้ชครับผมขอบโชคดีนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมผมขอพักคลิปนี้ไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ให้ช่อง G4U นะฮะ จะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะฮะโอเคสำหรับซีรีส์โฮคังเง Story ผมก็ขอพักไว้ที่ตรงนี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน bye bye จ้า